นี่นะครับ ทั้งหมาทั้งแมวเป็นนักล่าครับ <laughs> แมวผมกัดหนูอยู่ครับ เจอตายเรียบร้อยนี่มีการซ้ำเติมเอา จัดการเลย
ทหารทหารทหารพวกแม่พวกแม่
จัดการเลยจัดการเลย
พวกแม่พวกแม่ทหารพวกแม่
ครบ
พวกแม่เอาเนี่ยมาอีกอ่ะ
<laughs> นั่นแหละ
พี่
สุดยอด
อืมพวกแม่พวกแม่พวกแม่
แมววัยรุ่นทำมาหากินนะผม หากินเก่งเหมือนกันครับ ทั้งแมวทั้งหมา เมื่อกี้หมาก็กัด งูได้แล้ว แมวกัดหนูอีก ชีวิตเนาะนะ
พวกแม่พวกแม่ทหารพวกแม่พวกแม่ทหารนี่ โอ้ยปวดปวดเย็นลุรังกิน
<laughs> สุดยอดแมวเหมียวนายเจ๋งสุดยอดเลย
พวกแม่พวกแม่พวกแม่ทหาร
สุดยอด
ทหารกาพวกแม่พวกแม่เออเออเออ เออ
<laughs>